Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling.
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
อยู่ไหนครับพี่ชาย
ว่าเบิ้งมาจากไหนเนี่ย
เขาเห็นโพสต์ทวีตแหม
อ๋อ
กูก็เจอมึงแล้วรอบนึงด้วยแล้วก็ขอแล้วด้วย
เออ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 อยู่ไหนว่าไง
เอ้ยอยู่กลางกลางปะ
ทำอะไร ว่าไงมีอะไร
ไม่มันมีคนแบบอยากแบบว่าเจอไงแบบมึงกว่า
ได้เหรอ
เออเขาตามหามึงมานานแล้วแต่ แล้วเขาไม่เจอมึงสักทีอ่ะ
ได้เหรอ
เออมึงลองแบบเจอเขาสักนาทีสองนาทีอย่างเงี้ยได้ปะ ให้เขาได้แบบว่าชุ่มชื้นหัวใจหน่อย
ได้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วใครอะ
เอ อ เอออยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกลางกลางก็ได้เพื่อนเดี๋ยวไปหา
ได้
ต้อยคนนี้เหรอ
นะครับพี่ครับ
น้องๆฟาร์มรอบเมืองหรือเปล่า
ขอถามมาหน่อยพี่
ครับว่าไงครับน้อง
พี่มีสัก200พี่ผมจะไปซื้อน้ำกินอะผมปวดหัวสมองแบบจะระเบิดอะ
วันนี้พี่ไม่มีนะน้องวันนี้พี่ไม่มีตังค์เลยหรือว่าแต่น้องมีสัก500หรือเปล่า
ต้อยนี่มันต้อย
ผมไม่มีเลยครับ
ผมไม่ต้อย
ต้อยต้อยนี่มันต้อย
คนนี้
พี่ชายพอจะมีสัก 200ไหมพี่
ผมสิต้อย
โอ้นี่ก็ยืมไปทั่วเลยว่ะ
ไม่ได้ยืมผมขอครับ
เออผมก็ขอด้วย 2,000
ไม่มาเขาเรียกว่าทำทุนครับน้อง
ใช่ใช่ไหม
น้องมานี่ดิไอ้น้องมานี่น้องมานี่
ครับพี่ชายใหญ่
ครับพี่ชายใหญ่ผม
เฮ้ยหยุดดิ
อะไรพี่ชาย
ใช่ใช่ไหม
ใจผมร้อนให้
ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมคะ บักลาข้ามแพงของไอ้
เออ ก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่เหรอ
เป็นแนวงอนซะแล้ว
บักลาเหรอ
พี่ว่าแต่พี่มี
จะไม่มีเลยวันนี้พี่ไม่มีเลยน้อง
โอ้ ไม่พี่ดูเสื้อพี่ดิ
แต่ ว่าหน้าถ้าเจอพี่อ่ะ
เสื้อพี่แบบตัวตั้งแพงตัวละ3,000
บักลา
ว่าไงครับคนสวยมีอะไรป้า
เราจะไม่คุยกันจริงๆใช่ไหม
แจ็คเองครับผมแจ็คครับว่าไงครับคนสวย
หรือไม่ใช่ ต้อย
บาลอง
ว่าไงจ้าสุดสวยหืมมีอะไรหรือ
อะไร
ใช่ใช่จริงๆใช่ไหม
เปล่า หืม หืม
ลองเลยลองให้มันเอ่ยปากมาดิ
เอ้ยฝากคุยเขาหน่อยเดี๋ยวมาแป๊บนึงเข้าห้องน้ำ
ว่าใช่หรือเปล่า
เขาไม่พูด
คนมันเขินนะดิไม่ได้เจอกันนานนะคนมันเขินนะ
เขาย่อใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
พี่ครับ
ใช่หรือเปล่า ว้าว
ให้ยืมก็ได้
ว้าว ถ้าเป็นสักดาต้องวิ่งหนีนะตัวจริงต้องวิ่งหนีนะเพราะฉะนั้นคุยคนเดียวเก่ง หวังว่าสักวันเธอจะคุยเก่ง
ว่าไงครับ
เสียงเป็นไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมีครับ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ได้โทรคุยกับคนชื่อต้อยหรือเปล่าคะ
ไม่โดนเอามา มันไม่
เอ๊ะ
สวัสดีครับคิดถึงจังเลยไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างจ๊ะ อืม
พี่ได้แล้วน้องอี
ผมได้แล้วเหมือนกัน1017ใช่ไหมแป๊บนึงนะพี่
เอ้า มึงสรุปมึงเอาไม่ได้อีพี่อ่ะ
ใช่ 1017
ผมพิมพ์เลขไม่ได้อ่ะ
แม่มันมี ATM มันก็ไปกดเอาก็ได้นะแต่จริงแล้วอะ ATM อยู่เนี้ย
เปียมึงได้อีพี่ยัง
กูแกล้งหมดอะกูไม่สนกูแกล้งหมดอะ
อะไรนะได้แล้วพี่
เอามึงได้ครบ300แล้วเหรอ
ใช่พี่เลขเลยนะทำไมมันพิมพ์เลข
เอ้างั้นกู cancel เขาเลยนะ
1017
เขาบอกเขากำลังมา
1017เอ้ยมันพิมพ์เลขได้แค่สามตัวไม่ใช่เหรอพี่
ใจเย็นครับ
ไม่ได้ไม่ใช่ดิ
หงุดหงิดเหรอคุณหงุดหงิดใช่ไหมล่ะคุณหงุดหงิดผมเหรอคุณผู้ชมหงุดหงิดผมใช่ไหมล่ะตอนนี้ทำไมกูไม่พูดวะทำไมไม่พูดสักทีวะหงุดหงิดชิบหาย
ไม่เกี่ยวดิ
ในพี่ของครับพี่
ทำไมมึงไม่กดพูด
อ่าโอเค
ขาดเหล็ก15อัน
หงุดหงิดละสิ
ขาดไอ สตรีทเอสติลบาร์15 อัน
เออ street อะ street food อะน้องหิวด้วยอะ
เออหิว
เก็บรถ
ขาด15อันมีปะ
ขาดเลยนะ
ไอนั่นแหละ street bar
สติล
steel
ต้อยไป airdrop ยังไง
มีป้ามีปะ
เออเออ airdrop ในลูกไหนวะเนี่ย
มีเดี๋ยวไปนี่
เดี๋ยวดูกันดูกัน
แต่อีพี่กาโกมีปะ
มีแล้วมีแล้ว มาไปกินเจอกับพี่ต้อยมา
เอาอีพี่เดี๋ยวกูไปเอาเขาทำไมเนี่ย
บอกเขาว่าไม่เอาแล้วกันขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ไปไหนจะไปเก็บรถ
บอกเขาว่าหลัง airdrop บอกเขาหลัง airdrop
โอเค
หลัง airdrop หลัง airdrop
ไปไปไปเดี๋ยวรอไอ้เกมมาก่อนเดี๋ยวไลน์ airdrop เดี๋ยวค่อยเจอ
ไปยังไงไปยังไงไปยังไง
นี่มานี่มารวมก่อนมารวมก่อนมารวมก่อน
แล้วแต่
<laughs>